เปิดประตูให้กูหน่อย กูจะเข้าห้อง
ถึงแล้วน่าจะเป็นห้องนี้นะ อ่ะได้ละ
ว้าว ห้องสวยจังเลยที่รัก ว้าย คุณพระข้างหลังมีสระว่ายน้ำด้วยอะสุดยอด
อืมเป็นไงล่ะเห็นแล้วอึ้งไหมล่ะ นั่นปากค้างตาโตเลย
อย่างนี้ต้องให้รางวัลหน่อยแล้ว จู๊บ
เอออย่างนี้สิที่รอคอยอ่ะโอ้โหไอ้เราอึ้งเลย
แต่ว่าตอนนี้เราไปเล่นน้ำกัน เปลี่ยนชุดไปเร็ว ไป ลุยเลยนะ ไม่รอกันละ ไปแล้วฮึบ
ชุดว่ายน้ำตัวอยู่ไหนเนี่ยโอ้ยนี่ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่นี่ก็ไม่ใช่นี่ก็ไม่ใช่อยู่ไหนกันนะ คนจะรีบๆอยู่ด้วยเขามาแววแม่
นี่แน่ นี่แน่นี่แน่
แม่
นี่แน่นี่แน่
แม่ หลังจากเรารับประทานดินเนอร์สุดหรูเรียบร้อยแล้วเราชวนกันไปดื่มอีกนิดหน่อยที่บาร์ริมทะเลจนมาจบกับภารกิจสุดท้ายที่ห้องพักของเราเมื่อสะสมกันแล้วเราทั้งคู่ก็ผล็อยหลับไป ใครมันโทรมาตอนนี้วะเนี่ย เออ ฮัลโหล ฮัลโหล
เปิดประตูให้หน่อย
เอ่อขอโทษนะครับว่าอะไรนะครับ
เปิดประตูให้หน่อย
ขอโทษนะครับ ห้องนี้มีคนอยู่แล้วน่าจะโทรผิดแล้วนะครับ ฮัลโหลครับ
เปิดประตูให้หน่อย
ก็บอกแล้วไงว่ามีคนอยู่โทรผิดแล้วคนจะนอนอย่าโทรมาอีกนะ อะไรอ่ะ เรามั่นใจนะว่า เราล็อกประตูแล้วนี่ โซ่ก็คล้องแล้วด้วย เฮ้ย ตัวเองตัวเองที่รักตัวเองตื่นตื่น ตื่น แม่คุณหลับสบายเลยอะ ถึงเธอตื่นมาก็คงช่วยอะไรเราไม่ได้อยู่ดีคงไม่น่าจะมีอะไรหรอกนะ ไปดูดีกว่าอืมประตูก็ล็อกแล้วเรียบร้อยดีนี่นะโซ่ก็คล้องแล้วด้วย หรือเราฝันไปอืม ไหนลองจับเช็คดูอีกทีสิ ก็เรียบร้อยดี เอองั้นนอนดีกว่าสงสัยเที่ยวมากกับเราเก็บไปฝันซะมั้ง เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้ยคนเดินเสียงอะไรอะเสียงเสียงคนเดินอะมาจากไหนอะใครอะน่ากลัวจังเลยอะไรเนี่ย เสียงเสียงเสียงอยู่หน้าประตูด้วย นั่นนั่นมีตาโผล่ด้วยแล้วเฮ้ย
เปิดประตูให้หน่อย
เอ้าแต่ทำไมก้มต่ำจังเลยอะเอ๊ะหรือเราคิดเองไม่ผีไม่ใช่หรอกถ้าก้มตัวได้ต่ำขนาดนี้ไม่ใช่คนธรรมดาแน่สงสัยหรือว่าจะเป็น นักยิมนาสติกขี้เมาเนี่ย ไปเที่ยวมาแล้วหาห้องตัวเองไม่เจอหรือเปล่าก็เลยโทรมาแล้วเคาะห้องผิดอาจเป็นไปได้นะ อืมแต่เงียบไปแล้วคงไปแล้วละมั้งนอนดีกว่า
เปิดประตู
เฮ้ย เสียงเสียงนี้เสียงข้างหูเลย
ให้หน่อย
ใกล้ๆด้วย
เปิดประตูให้หน่อย
หรือแฟนเราละเมอ เสียงมันอยู่ใกล้ๆมันอยู่ข้างหูแล้วเนี่ย
เปิดประตูให้กูหน่อย
ข่าวนี้ไม่ขึ้นกูด้วยเว้ยสงสัยมันโกรธแล้วเนี่ย
กูจะเข้าห้อง
สวรรค์โปรดเสียงไก่ขันเช้าแล้วนี่เอ้าเสียงเงียบไปแล้วด้วย เฮ้ยเรานอนดีกว่าคงไม่มีอะไรแล้วมั้ง เมื่อคืนนะครับไม่รู้มีใครโทรมาตอนดึกๆสองสามรอบแล้วก็พูดแต่ว่าเปิดประตูให้หน่อยเปิดประตูให้หน่อยอย่างเงี้ยครับ จากนั้นก็มีคนมาเดินอยู่หน้าห้องและประตูก็เหมือนเปิดเองแต่ผมไม่แน่ใจนะว่ามันเปิดเองหรือเปล่าเพราะว่าผมไปดูแล้วมันก็ปิดปกติแต่มันก็แปลกๆครับผมถามตรงๆเถอะที่นี่มีเหตุการณ์หรือเปล่าหรือห้องที่ผมพักอ่ะมีเอ่อจะเรียกยังไงดีครับอ่ะง่ายๆเลยมีผีหรือเปล่าครับเรื่องผีไม่มีแน่นอนค่ะดิฉันรับประกันได้ ส่วนเรื่องเอ่อโทรศัพท์เมื่อคืนนะคะกับคนมาเดินหน้าห้องเดี๋ยวดิฉันเช็ควงจรปิดแล้วก็เช็คสายโทรเข้าให้ค่ะสักครู่นะคะ ฉันตรวจแล้วว่าไม่พบการโทรเข้าโทรออกทั้งสิ้นค่ะ ส่วนเรื่องที่คนมาเดินหน้าห้องจากกล้องวงจรปิดพบว่าไม่มีใครมาเดินนะคะ อืมมันเป็นแบบนี้ได้ยังไงครับ เอางั้นดีเราหลักฐานอะไรก็ไม่มีดูจากกล้องวงจรปิดก็ไม่มีอะไรอีกจะอยู่ต่อหรือจะพอแค่นี้นะจะขอเปลี่ยนห้องก็ไม่รู้จะมีใช้เหตุผลอะไรคันจะกลับไม่พักต่อแล้วก็เสียดายตังค์อีกเพราะว่าคืนนึงก็แพงและอีกอย่างแฟนเราเขาก็ happy ซะด้วยดูเขามีความสุขมากๆอ๋องั้นเอางี้แล้วกันเราไปเที่ยวให้เต็มที่ไปเลยพอกลับมาหลับหลับอย่างเดียวเลยวิธีนี้วิธีเดียวกลับมาให้เหนื่อยให้เพลียหลับเป็นตายไปเลยโอเคตามนี้แหละ และวันนี้ผมก็พาแฟนไปเที่ยวทั้งวันกลับมาถึงโรงแรมก็ดึกแล้วแต่พอถึงเวลานอนจริงคนที่หลับอะไม่ใช่ผมมันเป็นแฟนผมเธอหลับเป็นตายส่วนตัวผมมันไม่ยอมหลับใจมันคิดกังวล เหนื่อยเหลือเกินเพลียเหลือเกิน กัดฟันดังกอดๆเลยแฟนเรา แล้วเราจะหลับยังไงเนี่ย เอองั้นเปิดทีวีดูแล้วกัน อ้าว ทีวีเป็นอะไรอีกล่ะ ดูซิทีวีไม่เป็นใจเลยเนี่ย อย่าบอกนะหรือว่า มันดังอีกแล้วโทรศัพท์ เอาไงดีจะรับไม่รับ เสียงก็ดังซะด้วยถ้าไม่รับ เดี๋ยวเกิดแฟนเราตื่นขึ้นมาจะยุ่งนะงั้นรับดูแล้วกัน
เปิดประตู
ไม่ไหวแล้วเว้ย ทุกอย่างก็เรียบร้อยดีนี่ไม่เห็นมีอะไรเลยมันคงไม่มีอะไรมั้งแค่เสียงโทรศัพท์โทรผิดก็ได้ แมวไม่เอาไม่คิดมากไปเข้าห้องน้ำดีกว่า มันดังอีกแล้วยังไงกูไม่รับเว้ย คิดว่าแฟนเราคงไม่ได้ยินนะหลับสนิทซะขนาดนั้น โทรได้โทรไป ดังได้ดังไปกูไม่รับเว้ย เดี๋ยวแม่ก็วางไปเองแหละ ตัวเองรับสายแล้วเหรอ รับสายทำไม ตัวเอง รับโทรศัพท์เหรอ รับทำไม
ผู้หญิงที่ไหนโทรมาก็ไม่รู้เนี่ย พูดแต่ว่าให้เปิดประตูให้หน่อย เปิดประตูให้หน่อย เขาก็ตอบว่าไปว่านี่มันกี่โมงแล้วดูซิเนี่ยจะตีสองแล้วมั้งเขาก็พูดเหมือนเดิมอ่ะ เปิดประตูให้หน่อย เปิดประตูให้หน่อย เขารำคาญเลยเดินไปส่องตาแมวหน้าห้องดู ก็ไม่มีอะไรเนี่ย เปิดประตูไปดูก็ไม่เห็นใครสักคน
ผมได้เล่าเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้นในคืนที่ผ่านมาให้เธอได้ฟังแต่ดูเหมือนเธอจะไม่เชื่อผม
เธอจะบ้าเหรอ ใครจะไปเชื่อไอ้เรื่องผีเรื่องสางอะไรของเธอเนี่ย มันไม่มีหรอกนะก็อาจจะเป็นแค่คนโรคจิตโทรมาก่อกวนก็ได้
นี่รับโทรศัพท์ยังไม่พอเปิดประตูไปดูด้วยโอ้ยแย่ละงานนี้กูพยายามปกป้องมาตลอดอุตส่าห์ไม่บอกไม่พูดพยายามจะไม่เปิดประตูแต่แฟนเราเดินมาเปิดประตูสิ่งที่เป็นเหมือนกำแพงหนาสุดท้ายของเราสิ่งนั้นได้ถูกเปิดออกแล้วแล้วมันจะเป็นยังไงต่อแล้วเนี่ยหรือว่ามันจะเข้ามาแล้วหรือยังไม่ได้เข้ามา
ว้ายหรือมันจะเป็นเรื่องจริงอ่ะ เขากลัวตัวเอง
ตัวเองไม่ต้องกลัวนะเดี๋ยวเขาจะปกป้องตัวเองความแมนเข้าสิงกูเว้ยไม่เป็นไรเรารีบนอนกันดีกว่าพยายามข่มตาหลับให้ได้อีกไม่กี่ชั่วโมงก็เช้าแล้วอะ และเพื่อความสบายใจนะจะเอาพระเนี่ยไปแขวนที่ประตูถ้ามันเป็นผีจริงๆนะมีพระอยู่ยังไงมันก็เข้าไม่ได้ ถอดออกซะเลยดูซิจะโทรมาไงอีก แค่นี้ก็น่าจะเรียบร้อยนะดูซิจะเอายังไง
เธอแน่ใจนะ มันจะเรียบร้อยอะ
ได้นะเอาเหอะเรานอนกันดีกว่า
ว้ายไฟดับ
ตัวเองไม่ต้องกลัวนะ
<laughs> เขากลัวตัวเองเขากลัว เฮ้ย
เอ้ย
อะไรอะตัวเอง
เสียงอะไรอ่ะ
เสียงนั่น
มันมากันอีกแล้วคุ้นๆใช่เลยซ้ำเลยเมื่อวานก็เป็นแบบนี้แต่แต่ไม่ต้องกลัวนะมีพระอยู่เฮ้ยขนาดมีพระอยู่มันยังกล้าเลยนะเนี่ยโอ้มันจัดเต็มขนาดนี้เลยเหรอใจเย็นใจเย็นไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว
<laughs> เขากลัวตัวเองเขากลัว
มีอะไรมีอะไรโอ้ยกูกลัวมันกลัวกลัวเหมือนกันเนี่ย
เปิดประตูให้กูหน่อยอะไรอะตัวเอง
เฮ้ย มาแล้ว
กู
เสียงนั่น
จะเข้าห้อง
เสียง
ผีผีแน่ๆเลย
โอ้ยข่าวนี้มันล้วงมือมันเลยเว้ยมันเปิดเองเลยไม่ต้องรอให้เราเปิดให้แล้ว
<laughs> เขากลัวตัวเองเขากลัว เขากลัวตัวเองเขากลัว
นั่นนั่น มันล้วงอย่างเลยเอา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 ดูมัน
นั่นเดินเดินเดินกันใหญ่แล้ว ต้องใช่แน่ๆว้าย
ประตูเปิดแล้วมันเข้ามาได้แล้ว มาแล้วพระมาช่วยเราเลยอะ
น่ากลัว
พระลอยจะลิ้วไปเลยแล้วเราจะเหลือไหมเนี่ยเอ้ย
กูเข้ามาได้แล้ว
พระคุณเจ้าช่วยผมด้วย ว้ายผีหลอก เราตื่นขึ้นมาในตอนเช้า สิ่งที่เห็นคือหน้าห้องมันมีรอยเท้าจริงๆ มันเป็นรอยเท้าของคนที่เหยียบโคลนกับทรายเดินให้มั่วไปหมด แล้วที่แปลกก็คือ พระของผมหล่นกับพื้นห้อง กรอบพระไม่เป็นอะไรเลย แต่พระข้างในนั้นแตกแตกแบบแตกครึ่ง พวกเราก็รีบเช็คเอาท์และได้เล่าเรื่องทั้งหมดให้ reception ฟังซึ่งคราวนี้ผมมีแฟนผมเป็นคนยืนยันอีกคนหนึ่งแต่คำตอบที่ได้ก็คือคำขอโทษเช่นเคยเราทั้งคู่เดินทางออกจากรีสอร์ทด้วยความมึนงงและสงสัยในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นโดยที่เราไม่สามารถหาคำตอบได้เลยผมก็ได้แค่เดาเท่านั้นให้ผมมโนเอาเองผมคิดว่าเรื่องมันน่าจะเริ่มต้นขึ้นจากเหตุการณ์นี้ โอ้พิจิเกลอร์ มีอะไรให้ผมรับใช้หรือครับ โอ้ดูท่าทางจะแย่นะเนี่ย ไม่สบายหรือครับ มีอะไรให้ช่วยหรือเปล่า โปรดชี้แจงแถลงมาได้โดยทันที กระผมนี้พร้อมยินดีช่วยเหลือคุณตลอดตลอด
อืม สงสัยฉันจะเข้าห้องผิดนะคะ อืม คุณดูพูดจาดีเป็นคนดีนะคะเนี่ย แต่ดิฉัน เอ่อ ไหวแล้วค่ะ เอ่อ เดี๋ยว เดี๋ยวขอ ขอโทษนะคะ เดี๋ยวขอตัวก่อน เอ่อ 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 เอ่อ
โอ้โห สาวจัดเต็มจริงๆ หมดไส้หมดพุงเลยมั้งเนี่ย ดูท่าทางจะไม่ไหวนะครับอย่างนี้
ไหว ไหวค่ะ ไหว ส สบายค่ะ เดี๋ยวขอตัวก่อนนะคะ ขอโทษที่รบกวนค่ะ
โอ้ สภาพอย่างนี้ผมคงปล่อยคุณไปไม่ได้นะครับแม่เห็นแล้วอยากดูแลเหลือเกิน เข้าไปข้างในก่อนดีกว่าครับ
โอ้ ไม่ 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 ไม่เลยค่ะ ไม่เลยค่ะ
ไม่ได้นะครับ ไม่ได้ สภาพอย่างนี้ผมปล่อยคุณไปไม่ได้ ไม่ต้องห่วงนะครับ ผมเป็นคนดีร้อยเปอร์เซ็นต์ไว้ใจได้ ยิ่งไม่มีกล้องไม่มีคนเห็นเนี่ย ผมเนี่ยดีดีจังละคุณ
ไม่ ไม่ ไม่เอาค่ะ ไม่เอา ไม่เอา ไม่ไปค่ะ
เออผมบอกให้ไปไงครับโอ้ซ้ายขวาซ้ายขวาไม่มีกล้องเว้ยกูยิ่งมีคนดีดีเลยแหละ
ไม่เอาค่ะ ไม่เอาค่ะ
ถ้าอย่างนั้นผมขออนุญาตใช้กำลังนะครับ
โอ๊ย
แล้วคุณผู้ชมล่ะครับ คิดว่าเรื่องนี้มันมีที่มาที่ไปเป็นอย่างไร ลองมาโนกันดูนะครับ และคอมเมนต์มาบอกพวกเราให้ทราบกันบ้าง จะขอบพระคุณเป็นอย่างสูงครับ วันนี้พวกเราขอลาไปก่อน พบกันคลิปหน้า สวัสดีครับ
กดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้หน่อย